คันนี้เนี่ยซื้อมาตั้งแต่ปีไหนพอจำได้ไหม
โอ้นานเป็นนานแล้วครับผมจำไม่ได้แล้วครับตั้งแต่พี่สาวผมมาครับพี่สาวผมซื้อแล้วเขาเขาอายุต้องเจ็ดสิบแล้วทีนี้เขาขี่ไม่ไหวแล้วไงแล้วเขาก็ให้ผม
อ่า
ให้ผมต่อมาแต่เขาก็ขี่กันแค่ไปตลาดนิดๆหน่อยๆไงผู้หญิงไง
โอ้ ครับ เป็นรถมือเดียวเลย
ครับมือเดียวเลย
ออกศูนย์มาเลย
ครับแล้วเขาก็ไม่ขายให้ใครเขาก็เก็บไว้ทีนี้
ไม่
ผมไปขอเขาเขาให้ผม
นี่
แต่
นี่ไฟเลี้ยวดูดูอ่าดูไฟเลี้ยวก่อนไฟเลี้ยวออกกี่จุดนี่ โอ้เบามากเครื่องเงียบมาก ไม่มีเสียงเลย
ครับ
เงียบมากกิ๊บเลย
เครื่องยังไม่ได้แกะเลย
แต่ว่าคาบูนี่อาจจะ
ลวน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 
เปลี่ยนเปลี่ยนเนาะก็เลยต้องเปลี่ยน
เบิกเบิกห้างเลย
เบิกห้างเบิกห้างนะครับ
เบิกห้างมี
เออ สุดยอด
แต่ว่าต้องสู้ราคาหน่อย
สุดยอดสุดยอด โอ้โห เออนี่แหละก็เลยเอามาให้เอ่อท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็พบกับฟ้าใสไรเดอร์นะครับยังไงฝาก เอ่อติดตามนะครับฝากกดติดตามกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับก็เอ่อเพลินว่า วันนี้นะครับมาเจอรถที่ต้องบอกว่าเป็นรถ เอ่อในยุค เก้าสิบ เหมือนกันนะครับก็คือเป็นรถที่ เอ่อเห็นแล้วเนี่ยถึงกับ สะดุดตาเลยนะครับรู้ว่าเป็นรุ่นไหนแต่ว่าอยากจะพาทุกท่านมาชมนะครับว่า เออมันไม่น่าเชื่อว่าเอ่อรถ แบบนี้นะครับจะเอามาทำสไตล์แบบนี้ได้นะครับนะก็ต้องบอกว่าเป็นโนวานะครับเป็นโนวาโชคคู่นะครับโอ้รถนี้ก็ต้องบอกว่าก็คงยี่สิบกว่าปีที่ผ่านมาแล้วครับนะครับก็ต้องเอ่อ บอกว่าเป็นรถที่ค่อนข้างเก่ามากๆแต่ไม่น่าเชื่อว่า นะครับ รถคันนี้นะครับจะเป็นเอ่อทำออกมาในแนวทัวริงได้แบบ เออแบบคือแบบเป็นรถที่แบบใช้งานได้ ค่อนข้างครบเลยนะจากดูจากตัวรถเนี่ยคือแบบ ทั้งเบาะนั่งเด็กนะครับตะกร้าใส่ของนะ ที่ใส่สัมภาระด้านหลังนะครับ รวมไปถึงนี่เลยป้ายทะเบียนกรุงเทพมหานครนะครับป้ายเก่ามากนะครับ นะ โอ้แบบดูแล้วแบบ ก็คือเป็นการพ่นดำทั้งคันนะแต่ว่าแต่ว่าดูแล้วแบบดูแบบดูดู จะบอกว่าไงอ่ะดูมีเสน่ห์มีแบบ มนต์ขลังมากๆเลยนะครับคือมันไม่แบบแบบ ทำแบบดำจน ดูสกปรกนะแต่ว่าผมว่าดำแล้วมันดูแบบ ดูมีมนต์ขลังอ่ะดูแล้วสวยมากๆเลยนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเป็นโนวานะครับเป็นโนวา นะ Honda Nova แต่ว่าเดี๋ยวรถปีไหนรุ่นไหนนะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะพา นี่แต่แต่ ไม่ได้ขายไอติมนะครับ มีแต่ด้วยนะ เออ เจ๋งมากๆเลย เจ๋งมากๆเลย เห็นแล้วชอบเลยครับ ดูแล้วแบบสะดุดตาเลยก็เลย เอ่อ ถ่ายคลิปนะครับ ให้กับ เอ่อ ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ว่าเห็นแล้วมัน โอ้โห นี่ข้างหน้าเป็นฮาร์เลย์นะครับ แต่จริงๆแล้วรถไม่ใช่รถฮาร์เลย์นะครับ นะ อืม ด้านหน้าเป็นแม็กนะครับ แล้วก็นี่แถมมีไฟด้วยนะ นี่มีไฟสปอตไลท์ส่องด้านข้างสองข้างนะครับ มีกระเป๋าด้านหน้านะ มีไฟ โอ้โห ครบจริงๆ ครบมากนะครับ ไฟเลี้ยวนี่ ไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวสี่ดวง <laughs> คือแบบไม่ต้องกลัวเลยว่าจะ
เดี๋ยวสตาร์ทดู
มองไม่เห็นอ่ะ
เดี๋ยวสตาร์ทดูไฟ
เดี๋ยว ก่อนอื่นมาพบกับคุณพี่เจ้าของกันหน่อย พี่สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่เป็นพี่เจ้าของรถนะครับพี่ชื่ออะไรครับ
ครับ ครับ ชื่อวิชิตครับชื่อติ๊กครับชื่อเล่น
อ่า พี่พี่ติ๊ก พี่ติ๊ก อันนี้คือเป็นรถของพี่ติ๊ก
ครับ
พี่ติ๊กรถคันนี้เนี่ย ซื้อมาตั้งแต่ปีไหนพอจำได้ไหม
โอ้นานเป็นนานแล้วครับผมจำไม่ได้แล้วครับตั้งแต่พี่สาวผมมาครับพี่สาวผมซื้อแล้วเขาเขาอายุต้องเจ็ดสิบแล้วที่เขาขี่ไม่ไหวแล้วไงแล้วเขาให้ผมให้ผมต่อมาแต่เขาก็ขี่กันแค่ไปตลาดนิดๆหน่อยๆไงผู้หญิงไง
อ่า โอ้ ครับ เป็นรถมือเดียวเลย
ครับมือเดียวเลย
ออกศูนย์มาเลย
ครับแล้วเขาก็ไม่ขายให้ใครเขาก็เก็บไว้ทีนี้ผมไปขอเขาเขาให้ผมเขาให้ผมมา
ไม่ <laughs> คือ คือรถ รถคันนี้เห็น เห็นหลายๆอย่างก็ดูแบบสะดุดตา อันนี้ที่พักเท้า
พักเท้าของของเด็กของหลานของหลาน
อ่านี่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 พักเท้า
ของของหลานนี่ไง ของหลาน
อันนี้คือเบรกนะครับ
เบรกเบรกเบรก
ไม่ใช่พักเท้านะครับ
ครับเบรก
ต้องบอกว่าเบรกเนี่ยเท่ากับพักเท้าเลย
ครับเบรก
<laughs> ใหญ่กว่าอีก แล้วก็นี่พักเท้าอีก เออ คือต้องบอกว่าทำรถแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ดี ไอ วาย เขาเรียกว่า ดี ไอ วาย ดี ไอ วาย รถได้ ได้แบบคือให้มันใช้งานได้ทุกอย่างเลยอย่างที่ผมบอกนะครับ ก็ เอ่อ อันนี้ก็อะไรนะเบรกนะเบรก
ดิสเบรกดิสเบรกดิสเบรก
นี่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 ไฟเลี้ยว
ดิสเบรก
ดูดู อ่ะดูไฟเลี้ยวก่อน ไฟเลี้ยวออกกี่จุดนี่ โอ้โห เบามาก เครื่องเงียบมาก ไม่มีเสียงเลย
ครับ
เงียบมาก กิ๊บเลย
เครื่องยังไม่ได้แกะเลย
แต่ว่าคาบูนี่อาจจะเปลี่ยนเปลี่ยนเนาะก็เลยต้องเปลี่ยน
ลวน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  เบิกเบิกห้างเลย
เบิกห้าง เบิกห้างนะครับ
เบิกห้างมี
เออ สุดยอด
แต่ต้องสู้ราคาหน่อย
สุดยอด สุดยอด โอ้โห เออ นี่แหละ ก็เลยเอามาให้ เอ่อ ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ นี่ ดู ดูตรงนี้ไฟยังติดอยู่เลยนะ เนี่ยครับ หน้าปัด ซ้อนทั้งหมดกี่คนครับใช้งานจริง
สองสองคนครับ
สองคน
แต่ก่อนสาม
อ๋อแล้วก็มีเด็กด้วยหนึ่งคนก็เป็นสามคนอ๋อ
เด็กเด็กโตแล้วไง เดี๋ยวนี้เขามสองแล้วไง
อ๋อ
มันมันขี่ไม่ได้ไงแต่ก่อนเขาเด็กๆมันขี่ได้ไง
<laughs> ถ้ามสองขี่ได้นี่ก็ถือว่าซ้อนสามเลยนะ
ขี่ขี่ขี่ ครับแค่ขี่ขี่ขี่ได้อยู่แต่ว่าแม่เขาขี่แล้วแต่ก่อนที่ขี่ได้ เดี๋ยวนี้ขี่ขี่ไม่ได้แล้ว
อ่าพี่ติ๊กพี่ติ๊กเจ้าของรถ
อ่าเนี่ยดูไฟหน้าดูไฟหน้าดูไฟหน้าเนี่ย
ผม ผมเห็นพี่ติ๊กโอ้โหนี่ เดี๋ยว กี่ดวงเนี่ย หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่สี่ดวง
อ่าสี่ดวงเลย
ไอ้สปอตไลท์ข้างหน้านี่คือติดเท่ๆใช่ไหม
นี่ไฟ ไม่ไม่ติดไม่ติดไม่ติดนี่ไฟเบรกไฟเบรกอยู่นี่
อ่า อ่าไฟเบรกไฟท้าย
เบรกติดป่ะ
เบรกติดเบรกติดไฟเลี้ยวติด
เออติดเลย
นี่ไฟเบรกไฟเบรก
ไฟเบรกไฟหลี
อันนี้ก็น่าจะเป็นของ
ไฟหลีไฟหลี
อะไรนะ อ่ายามาฮ่าอะไรเนี่ยเนี่ย
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
จำผมผมจำไม่ได้มันมันกลับหัวนะมันกลับหัวนะครับมันเป็นของยามาฮ่าไฟท้ายตัวเนี้ย
เออ เออยามาฮ่าใช่ใช่ถูกต้อง
ของแท้ด้วย
ถูกต้อง
โอ้สุดยอด
แล้วผมจะดูได้ตรงไหนเนี่ย
อะไรนะ
อ่ะไปไปดูอย่างเงี้ย
เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจะบอกนะฮะช่องฟ้าใสครับ
อ๋อฟ้าใส
ช่อง ช่องฟ้าใสไรเดอร์ครับ
ฟ้าใสไรเดอร์นะแล้วผมกดเข้าไปเจอเลยใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวผม กดไปเจอเลยพิมพ์ภาษาไทยเลยครับฟ้าใสไรเดอร์พี่พี่เจอแน่นอน
ฟ้าใสไรเดอร์นะ โอเค
แต่รุ่นนี้ไม่ธรรมดา
<laughs>
คืออย่างที่บอกว่าผมเคยเจอแต่พวกรถขายไอติมนะที่ติดแบบเนี้ยนะ เออ แบบไอติมแท่งนะครับที่เขาขายกันอ่ะ นี่สเตอร์สเตอร์ เอ่อ เอ่ออะไรอะไรนะที่ที่เหมือนกับว่า
ตัวตึงโซ่
อะไรนะ
ตัวตึงโซ่
ตัวตึงโซ่ตึงโซ่นะครับหลายๆรุ่นที่สมัยก่อนนี่จะมีติดรถมานะครับตัวตึงโซ่ ก็จะมีโช้คตัวนี้อาจจะไม่เดิมนะครับเป็น
แล้วก็ใส่ใส่พวกของใช้พวกเสื้อหมูเสื้ออะไร
นี่โอ้สุดยอดสุดยอดนะครับอันนี้ก็ ต้องบอกว่า พาทุกท่านนะครับมา ชมนะครับโนวาตัวนี้มันเป็นโนวาธรรมดาหรือว่าโนวา อาร์ เอส หรือว่า
โอ้ตัววันธรรมดาครับ
โนวาธรรมดาเพราะ
ตัวตัวธรรมดา
อ่า
ตัวไม่มีคลัตช์
ตัวไม่มีคลัตช์สี่เกียร์เนาะสี่เกียร์ โอ้เท่จริงๆนะครับ <laughs> พี่เขาพี่อยู่แถวนี้ใช่ไหม
อยู่วัดม่วงเพชรเกษมหมู่สาม
อยู่วัดม่วงนะอยู่โซนเพชรเกษมนะครับใครเจอพี่เขาใครเจอพี่ติ๊กก็ทักทายได้เลยนะครับ พี่ติ๊กพี่ติ๊กเจ้าของรถ
บ้านร่มเย็น
หมู่บ้านร่มเย็นนะครับนี่ใครมาก็ มาชมได้นะครับดูแบบ แปลกตาแหวกแนวดีนะครับ นะฮะ โอเคก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับพอดีเจอรถสวยๆนะครับก็เอามาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะก็ จบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเผื่อใครเป็นแบบ เอาไว้เป็นแนวทางในการแต่งรถนะครับแต่คิดว่าน่าจะไม่มีใครลอกเลียนแบบได้นะครับลักษณะรถแบบนี้นะครับนะโอ้ คือต้องบอกว่าเครื่องแกดีจริงๆรถคันนี้นะครับเครื่องดีมากๆเลยสตาร์ทเบาวิวเลย นะครับ โอเคขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามนะครับเดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากติดตามด้วยกับฟ้าใสไรเดอร์นะครับนะสำหรับคลิปนี้นะขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับกับรถพิติ๊กนะ แบบนี้เลยนะครับสวยๆเท่ๆแบบนี้เลย โอเค บ๊ายบายครับ